สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ก็ใกล้จะถึงปลายปีนะวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเข้ามาทุกทีแล้วนะฮะ ผมดูเงื่อนไข ว่า จะจัดรายการต่อหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะ ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ <laughs> เมื่อคืนนี้ก็มีน้องสาวท่านหนึ่ง ซึ่งก็อยู่ในขบวนต่อสู้นี่แหละแล้วก็คงจะศรัทธาในแนวทางนะ ก็ เข้ามาพูดคุยแล้วก็ถามว่าเนี่ย คือคนยังไม่เชื่อว่าผมจะหยุดจัดรายการนะ แต่บอกตรงๆนะ ผมบอกแล้วว่าต้องทำตามคำมั่นสัญญานะ นะ ซึ่ง สัญญาว่าอะไรยังไงพี่น้องก็ต้องไปย้อนฟังนะครับ ทีนี้ เรื่องเงื่อนไขมีสองเงื่อนไขก็คือหนึ่งเนี่ยนะ ต้อง subscriber ต้องถึง ห้าแสน นะ เท่าที่ดูเนี่ยนอกจากไม่ถึงแล้วมันถอยนะถอยทุกวัน <laughs> นี่ สนุกนะคงจะนะ ตัดไปหนึ่งเงื่อนไขถ้าพี่น้องยังสู้ก็สู้กันต่อไปยังมีเวลานะ แต่เงื่อนไขที่สองเนี่ยคือการให้สมัครเป็นสมาชิกเนี่ย ก็มีปัญหาว่าพี่น้องที่นะ ไม่ต้องการให้ผมหยุดจัดรายการเนี่ยก็อยากจะช่วยใช่ไหมที่ปัญหาก็คือว่า ไม่รู้จะช่วยยังไง ไม่มีบัตรเครดิตมั่งนะ หรือนะไม่รู้วิธีมั่งผมก็นะมีคนถามนะนะก็เลยต้อง เอามาตอบสัญญาว่าจะเอามาตอบก็ลองเข้ามาดูผมเองก็ไม่เคยได้ทำนะนะวันนี้ก็เลยเข้าบัญชีอื่นนะ เสร็จแล้วก็ นะเข้ามาดูที่หน้า เพจของดร.เพียงดินรักไทยเนี่ยนะซึ่งมันมีลิงก์นะพี่น้องนะ คือจริงๆพี่น้องจะต้องมาที่ลิงก์ ของ ดร.เพียงดินรักไทยนะฮะ มาที่หน้าเนี้ยนะซึ่ง มันก็จะมี มีลิงก์ให้อะนะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ใต้ คลิปผมมีคำบรรยายนะเช่น เดี๋ยวอันนี้เป็นเพลงไม่รู้มีหรือเปล่านะ นี่ก็จะเป็นมันจะอยู่ใต้คำบรรยายเอานี่สงสัยไม่มีนะ อ๋ออยู่นี่นะเนี่ยติดต่อเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเออไม่ได้ใส่ช่องไว้นะแต่มันจะมี join this channel to get access to perk เนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่พี่น้องสามารถจะคลิกเข้าไปได้เลยนะ ก็จะมาที่หน้านี้นะ
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ
เออนี่เป็นวิธีการ
วันนี้นะครับพูดวันที่สิบสี่เดือนกุมภาพันธ์
ง่ายๆเลยนะเนี่ย ก็กดจอยครับพี่น้องครับ พอถ้าคลิกตรงนั้นปุ๊บก็มาที่จอยนะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับตรงกับวันวาเลนไทน์
กดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกอะมีอยู่แค่สี่ระดับนะ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็
หนึ่งเก้าเก้าต่อเดือนก็ประมาณ
เป็นกลางคืนตอนดึกเลยครับ
หกสิบเจ็ดสิบ
เกือบเที่ยงคืนของ
ประมาณเจ็ดสิบบาทต่อเดือน
เหลืออีกเจ็ดนาทีจะเที่ยงคืน
อันนี้ก็ห้าเหรียญก็
คืนวันวาเลนไทน์
ขึ้นมาหน่อยนะ
พี่น้องก็อาจจะเฉลิมฉลองกันนะครับ
นี่สิบเหรียญนะนี่ยี่สิบเหรียญนะ ก็แล้วแต่จะเลือกยังไงกันไปก็กดจอยเลยฮะแล้วมันก็จะไปของมันเองนะเนี่ย
ก็ครอบครัวนะครับถ้าโชคดีก็มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันแล้ว
นะ เนี่ย ก็ จะจ่ายยังไงเป็นบัตรเครดิตก็ได้ ถ้ามี PayPal ก็จ่ายเป็น PayPal เพราะฉะนั้นพี่น้องที่ เป็นชาวบ้านร้านช่องไม่มีบัตรเครดิต ไม่มี PayPal นี่ก็มันก็คงไม่มีโอกาสนะพี่น้องนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องเข้าใจนะ แล้วที่จริงเนี่ยตัวเลขพันเนี่ยถ้าได้จากคนที่มีสมรรถนะนะสามารถที่จะมี credit card นะหรือ debit card บัตร เอ ที เอ็ม นะ หรือว่ามี PayPal นี่แปลว่าท่านมีศักยภาพ เพราะฉะนั้น หนึ่งพัน เนี่ยถ้าได้คนที่มีศักยภาพเนี่ย มันหมายความว่านะมันจะนะ มีความหมายมากกว่านะครับแล้วก็แสดงว่าไม่เดือดร้อนนะนะไม่เดือดร้อน พี่น้องที่ เป็นชาวบ้านลำบากขัดสนอะไรยังไงเนี่ยนะมันที่จริงก็นะพี่น้องน่าจะปล่อยให้เป็น เรื่องของคนที่มันพอจะมีกินนะพอมันจะนะจ่ายได้อะไรเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณากันเองนะ คือเห็นว่านะพี่น้องถามมาก็เลยนะต้อง อธิบายความกันตามนี้ก็ง่ายๆเลยคือคลิกไปที่คลิปใดคลิปหนึ่งก็ได้นะ เสร็จแล้วพี่น้องก็คลิกเข้าไปตรงเนี่ยฮะตรงข้างล่างเลยนะ คำบรรยายนะ มันจะมี join this channel to get access to perks นะก็คลิกเข้าไปตรงนี้เลยฮะ ย้ำอีกทีนะคลิกตรงนี้ ปุ๊บมันก็จะมาให้จอยตรงนี้นะเป็นแบบนี้ขึ้นมา
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ
แล้วก็เลือกว่าจะอยู่เลเวลไหนนะ
วันนี้นะครับพูดวันที่สิบสี่เดือนกุมภาพันธ์
จะสองหรือว่าจะสามจะสี่เสร็จแล้วก็กดจอย
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
นะครับ
ตรงกับวัน
เอ่อ นะก็ก็ตามนี้เลยหรือจะกดจากตรงนี้ จากปุ่มทาง นะทางขวามือเนี่ยนะติดกับคำว่า subscribe เนี่ย กดจอย นะครับก็จะไปที่หน้าเดียวกันนะไปที่หน้าเดียวกัน
สวัสดีครับ
ก็หวังว่าจะนะพอจะเป็นประโยชน์ให้พี่น้องนะปัญหาก็คือว่าในประเทศไทยนะท่านจะเข้าหน้านี้ไม่ได้มันบล็อกมันบอกว่าช่องนี้ไม่มีแล้วเนี่ยนะ นี่คือความชั่วร้ายของเผด็จการเมืองไทยนะ ถ้าพี่น้องจะสู้ก็นะผมว่าไม่เกินเลยนะอันนี้ก็ต้องยกให้เป็นภาระของพี่น้องเองนะใครที่มีศักยภาพ นะถ้าท่านเมินเฉยก็ก็เป็นเรื่องของท่านเป็นสิทธิ์ของท่านที่จะ ตัดสินใจนะมันเป็นเรื่อง นะผมคงจะไม่พูดอะไรมากกว่านี้นะพี่น้องถามมาก็ถือโอกาสนะครับอธิบายความให้ นะเพื่อที่ว่าพี่น้องจะได้ นะ ใช้โอกาสของพี่น้องเต็มที่ในการที่จะ มีผลนะมีผลกระทบต่อการต่อสู้ต่อไปของพวกเรานะ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ